สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง ลูกหลานที่ได้เข้ามาชมสวนของคุณแม่พรแสวง คุณแม่พรแสวงขับรถมาหอดสวนกำลังจะไปเปิดประตูพี่น้อง เมื่อนี้คุณแม่พรแสวงขับรถยนต์มา เพื่อว่าฝนตกมันเหมือดเหมือดมาจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งบรรยากาศเขาสวนคุณแม่ คุณแม่สิลงไปเปิดประตูเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งสมาชิกคุณแม่
Hey, what's up? Yeah, we're hosting tonight. You free? Yeah.
ไปพี่น้องเข้าสวนนำกัน ตกเนาะลงดอกเลยนี่ ปัดน้ำฝนอยู่จักหน่อย ฝนตกจักหน่อยๆอ่ะนี่ทางเขาเด้อพี่น้องเด้อ
Hey, what's up? Yeah, we're hosting tonight. You free? Yeah. Alright, I'll see you there.
It's midnight, we're going all night.
อยากหา กิน
Can you pass a drink to get the vibe right? Don't feel like having a Bud Light.
เบิ่งเขาเจ้า
How's tequila with some salt and lime?
เนี่ย สนุกสนาน
Oh my, am I alright? Thanks for asking, doing just fine. Can I say that you're looking real nice? We'll love to chat right now before I get high. When you gaze into my eyes, I feel like I'm on cloud nine. You bang harder than fourth of July. I think I can go all night, yeah. The way you bite your lips, blush and smile you give, you're just so stunning. I've been feeling nothing lately when without you. I know that some.
อืมคุณพ่อตามมาแล้วเนาะ เอ้า คุณพ่อมาก็ไปต้อนรับคุณพ่อสมาชิกแม่นะว่าแม่นฝนสิตก คุณพ่อตามมาเป็นเพื่อนว่าแม่น
ย่างเบิ่งสวนหกหกแต่ว่าอุดมสมบูรณ์ด้วย อาหารการกิน คุณพ่อหากับข้าว
รั้วกินได้
ผักสวนครัว
ผักสวนครัวรั้วกินได้
รั่วรั่วนี่ไหมเบิ่งติล่ะพี่น้องขึ้นในขอกไก่นั่นนะมันเป็นรั่วอยู่พี่น้อง อืมพามาเบิ่งพามาชมสวน นี่ อุ้ยผักตำลึงพี่น้องผักตำลึง เอาไปเฮ็ดหยังล่ะพ่อมื้อนี้
เออ เป็นยังก็ได้
เบิ่ง
แกงจืด ผัดก็ได้ก็ได้
เด้นี่นี่นี่ยอดงามๆนี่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 
เจ้าเราเหยียบนี่
อืมโอ้มันเถาวัลย์ขึ้นแล้วค่ะ นี่นี่นี่ยอดงามๆนี่ อ่า อ่ายอดนั่นแหละสวยๆนะ เห็นบ่ค่ะ ผักกินได้พี่น้องผักตามหัวกินได้ มะม่วง มะม่วงอยู่สองหน่วยนะพี่น้อง อ่ามะม่วงคุณแม่สองหน่วยนะ หน่อไม้เด้พี่น้องพามาเบิ่งหน่อไม้ได้พันนี่เขาเอิ่นบะหน่อไม้ที่บ้านเอิ่นหน่อไม้อีหยังก็บ่ฮู้ พันธุ์ไม้หน่อไม้แม่บ่ค่อยฮู้พันธุ์มันดอก ที่ถ้ามันดอกแกงแซ่บๆหน่อไม้ ก่อนนี่ โอ้ยมะม่วง บางหนาแหลงบางค่ะมันจะทำทาจะตายอาจจะตายจะหลอดถาเบิ่งก่อนพี่น้อง พี่น้องต้นมะคุงคุณแม่ซับ เพื่อว่าบ่อยากให้มันสูงให้มันแตก แขนงออกจากตรงนี้ แต่ที่หลังเขาอยากเก็บเกี่ยวกินง่ายนะพี่น้อง อันนี้ก็สไตล์ของคุณแม่ปลูกเดี๋ยวจะ ตามมาเบิ่งมือเวลามันขึ้นนะพี่น้อง คุณพ่อเก็บตะไคร้ พี่น้อง ที่ตามมาเบิง ต้นทุเรียน ที่ตามมาเบิงสวนแม่มื้อนี้ คุณแม่จะให้เบิงเนาะพี่น้องเนาะ เบิงไกลๆเด้อพี่น้องเด้อ คุณแม่ปลูกทุเรียน แบบทาบนะพี่น้องอันนี้ต้นมันต้นพันธุ์มันซื้อมาเห็นบ่พี่น้อง ต้นพันธุ์มันนี่ต้นนี้ ต้นนี้พี่น้อง คุณแม่ซื้อมา แล้วก็ต้นนี้คุณแม่ปลูกเนาะพี่น้องปลูกต้นหน่อยๆเอามาทาบกันเพื่อให้มันติดแต่ว่ามันบ่ทันได้ติดเด้อพี่น้อง เห็นบ่พี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยว มันติด เดี๋ยวพี่น้องให้มันติดแต่ว่ามันบ่ทันได้ติดดอกเพื่อว่าจะให้ มันติดเพื่อให้ รากมันแข็งแรง มื้อหน้ามันจะได้บ่เป็นโรค ลองเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ จังมาเบิ่งเลยพี่น้องยังหลายอย่างที่ต้องเบิ่งนะพี่น้อง ในสวนแม่นี่
Hey, what's up? Yeah, we're hosting tonight. You free? Yeah. All right. I'll see you there.
ถอนหญ้าออกจาก เสาวรสพี่น้อง หญ้าคุณแม่ หลาย แม่ปลูกมักเสาวรส ไว้ในห่มต้นตีนกาพี่น้อง ว่าจะให้มันเป็นพุ่มอยู่ในนี่นะพี่น้อง ในสวนแม่นี่ ต้นเสาวรสแม่กำลังงาม ขอมาถอนหญ้าออกจักหน่อย เดี๋ยวปุ๋ยมาลง
Yo, what's up? Yeah, we're hosting tonight. You free? Yeah. All right. I'll see you there.
It's midnight, we're going all night. Can you pass a drink to get the vibe right? Don't feel like having a Bud Light. How's tequila with some salt and lime? Oh my, am I alright? Thanks for asking, doing just fine. Can I say that you're looking real nice? We'll love to chat right now before I get high. When you gaze into my eyes, I feel like I'm on cloud nine. You bang harder than fourth of July. I think I can go all night, yeah. The way you bite your lips, blush and smile you give, you're just so stunning. I've been feeling nothing lately when without you. I know that something special made me think about you, about you, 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 about you, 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 yeah. R three unit, Marshall Summit, Lady Titty, hella tipsy, feeling dizzy, gone already, getting cross, drinking Henny, pour one on the rocks. Crazy but not like CeeLo, take a foul shot and call it a free throw. Party foul, party foul, help her out, grab a towel. But they cheer to the governor, while the beer was a lover. Trust we ain't no amateurs now.
พี่น้อง ต้นอันนี้มันใกล้กับต้นทุเรียนแม่ เบิ่งเด้อ นี่ ไอ้ต้นนี้ค่ะพี่น้อง ต้นหมาก ตีนเป็ด ต้นนี้ต้นหมากตีนเป็ดพี่น้องเทิงๆนะมันเป็นพุ่ม คุณแม่จะให้ อันหมากเสาวรสนี่นะ เสาวรสพันธุ์เอามาจากเชียงใหม่นี่นะพี่น้องนี่ นี่มันขึ้นได้นี่ค่ะพี่น้อง คุณแม่วางแผนให้มันขึ้นได้นี่เห็นเป็นโฮมได้นี่นะพี่น้อง อ่า วางมองนี่เห็นบ่พี่น้อง นี่ต้นอันนี้ กับต้นทุเรียนแม่นะพี่น้องนี่ มันห่างกันมิดหนึ่ง ที่นี่คุณแม่ก็ต้องขุดตรงนี้ นี่ ขุด ขุดให้หากมันขาด เพื่อมาให้มันมาแย่งหัดหักทุเรียนพี่น้อง นี่ คุณแม่วางแผนไว้ เพราะว่าเมื่อก่อนนั่นปลูกให้มันเป็น พี่เลี้ยงของ ทุเรียนนะพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวคุณแม่จะขุดอีกหมองนี่ขุดลงไปให้มันเลิกๆเดี๋ยวจะไปเอาจอบพี่น้อง
Hey, what's up? Yeah, we're hosting tonight. You free? Yeah. All right. I'll see you there.
It's midnight, we're going all night. Can you pass a drink to get the vibe right? Don't feel like having a Bud Light. How's tequila with some salt and lime? Oh my, am I alright? Thanks for asking, doing just fine. Can I say that you're looking real nice? We'll love to chat right now before I get high. When you gaze into my eyes, I feel like I'm on cloud nine. You bang harder than fourth of July. I think I can go all night, yeah. The way you bite your lips, blush and smile you give, you're just so stunning. I've been feeling nothing lately when without you. I know that something special made me think about you, about you, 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 about you, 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 yeah.
อ่ะเดี๋ยวคุณแม่ให้เบิ่งเด้อ อ่ะ ต้น หากต้นตีนตีนเป็ดที่คุณแม่ขุดขาวๆนี่พี่น้อง เพราะว่า หากมันเสื่อมไปหาต้นทุเรียน คุณแม่บ่ต้องการให้มันไปแย่งปุ๋ยทุเรียน และอีกอย่าง อีกปีหน้าคุณแม่ จะเอาต้นตีนเป็ดนี่เฮ็ด ไม้ล้อม จะยกไปเฮ็ดโฮมทั้งผุนนะพี่น้องบ่ต้องการให้หากมันยาวออกไป มันก็จะบ่สูงนะพี่น้อง มันก็สิเอาง่าย <coughs> เมื่อยอยู่ เมื่อยอยู่ได้พี่น้อง <laughs> เฮ็ดงานในสวนนี่ ถึงคุณแม่จะเฮ็ด เล็กๆน้อยๆแต่ก็ยึดลืมว่า สวนสามสิบไร่เนาะ เอาพี่น้องคุณแม่จะมาบอกต่อเนาะ มาบอกให้ฟังต่อ ลูกสาว คุณแม่ คุณแม่ก็อยู่ในสวน ก็โทรมาบอกว่า แม่ลูกสัมภาษณ์วีซ่าผ่านแล้วนะ จักคุณแม่จะดีใจ นำลูกหรือว่าจะเป็นห่วงลูกดีเนาะ ดีใจคุณแม่ก็ดีใจพี่น้องเอ้ย เป็นห่วงก็เป็นห่วง แต่ถ้าเกิดเฮาบ่ตัดสินใจให้ลูกว่า ทุกคนมีความเสี่ยง ทุกคนก็ต้องระวังตัวเอง เพราะเหตุการณ์แบบนี้ทั่วโลกบ่มีไผอยากให้มันเกิด แต่ในเมื่อลูกเขามีความสามารถ เขาเป็นโอกาสของเขา ที่เขาจะต้องได้ไป เพราะว่าลูกสาวคนนี้ช่วงเรียนมหาลัยปีสาม ก็ไปเฮ็ดงานท่าทาม ก็ได้ไปแหละพี่น้องไปครั้งหนึ่งแล้ว ไปอยู่ กับเอื้อยอยู่ชิคาโก สหรัฐอเมริกา เฮ็ดงาน พอกลับมาก็เรียนต่อจนจบ จบแล้วก็ สิไปใหม่ แต่ช่วงที่เพิ่นไปตอนนั้นโรคระบาดบ่ทันมีพี่น้อง พอกลับมาปุ๊บโรคระบาด กำลังระบาดอยู่ในประเทศจีน นางก็กลับมาเรียนต่อจนจบ จบแล้วนางก็ ไป จบแล้วนางก็ไปฝึกงาน นางไปฝึกงานเสร็จแล้วนางระหว่างฝึกงาน นางก็ยื่นขอวีซ่า ที่จะไปเฮ็ดงานต่อ นางก็ไป สอบสัมภาษณ์วีซ่าผ่านมื้อเช้า คุณแม่ก็ สิว่าบ่ให้ไป ก็ย้านว่าลูกเสียใจ แต่ในเมื่อความตัดสินใจของลูกก็เลยบอกลูกไปว่าให้ดูแลสุขภาพเอาเด้อลูก เพราะแม่ก็บ่ฮู้ว่าอิหยังสิเกิดขึ้น อย่างประเทศ อินเดียตอนนี้แซงสหรัฐอเมริกาที่เด้พี่น้องโรคระบาด คุณแม่เบิ่งข่าว อยากให้พี่น้องเบิ่ง ข่าว นำกันเด้พี่น้อง แต่ว่าเนาะพี่น้องเนาะ คุณแม่ก็มีอาชีพ ชาวสวน ลูกเขาก็เรียนสูง คุณพ่อคุณแม่ก็มีหน้าที่ทำหน้าที่ได้ส่ำเทียมนี้ แต่วิถีชีวิตที่เขาเลือก คุณแม่ก็ต้องให้เขาเลือกเอง คุณแม่ก็บ่สามารถที่จะไป ตัดสินใจให้เขา ก็เลยบอกเขาว่า ให้เขาดูแลสุขภาพเอา ถ้าลูกตัดสินใจที่จะ ไป เพราะว่าตอนนี้สหรัฐอเมริกาก็ได้ยินข่าวว่าเรื่องเหยียบเชื้อชาติ ที่เป็น คนเอเชียอยู่ เขาก็ เว้าง่ายๆเขาก็ดูถูกของคนเอเชีย เขาหาว่าคนเอเชียนี่เอาไวรัสไปเพื่อไปไปแพร่กระจายเขานะพี่น้อง เขาก็ บ่ได้ต้อนรับประเทศเราเท่าใด แต่ว่า ด้วยความที่ว่าลูกอยากไป คุณแม่ก็บ่ห้าม เออ อันนี้ก็มาเว้าสู่ฟังเนาะพี่น้องเนาะ เมื่อยก็เลยมานั่งเว้าสู่ฟัง คุณแม่กับคุณพ่อก็จะได้เฮ็ดหน้าที่เบิ่งสวนสามสิบไร่อยู่ในนี้ และมีอีกที่หนึ่งนั่นมันเป็น ยางที่ว่าเป็นยางแก่ คนงานตัด ทั้งเบิดมันยี่สิบห้าไร่ทั้งพุ่นได้กินพอได้ใช้จ่าย มานั่งเว้าสู่ฟังพี่น้อง เมื่อยแล้วก็ได้ กะ บ่มีหยังสิมาเว้าสู่ฟังหลาย ก็อยากให้ พี่น้อง พ่อแม่ที่ติดตามคุณแม่พรแสวงก็เป็นกำลังใจให้เนาะพี่น้องเนาะ ก็ ขอให้ขอบคุณหลายๆ คุณแม่พรแสวงก็ขอบคุณหลายๆที่ได้เข้ามาติดตามสวนคุณแม่ อยู่ดีมีแรงสุขภาพร่างกายแข็งแรง เพราะว่าโรคไวรัส ที่ระบาดทั่วประ ทั่วโลกคุมื้อนี้ เราบ่รู้ว่ามันสิมาเยือนเรามื้อใดเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง